ช่ยันงไม่ถึงกันไหมครับไม่เจอกันตั้งเกือบวันเลยเหมือนนานเพิเห็นคลิปเ่เหนจะเจอเดินไปจุ๊บใหม่เลยนะคะก็ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช่วยฉายให้ดูด้วยครับยากไปนิดหนึ่งนะครับใช่ไหมครับลดเลยสองนัดอะไรฮะขอข้างนอกยังไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวพูดวกนี้เลยตรงๆเลยกอไก่กอไก่เดี๋ยวหน้ารอก่อนนะครับอก่อนเลยจดชื่อไว้ละวาย 好。<love>